เอ่อ ต้อนรับสู่ MChoice Bar นะฮะ มีใครสั่งอะไรไหมครับ อะไรนะฮะ น้ำเปล่า เฮ้ย เอ่อ คุณไอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม ไอนะครับ ลืมกันหรือยังครับ โหทำไมร้านนี้มีแต่คนหล่อๆสวยๆเต็มไปหมดเลยอะครับ ปกติร้านนี้คนเยอะแบบนี้ไหมครับ
ปกตินะครับ
ใช่ครับ
ปกติเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมแต่เนี้ยแค่ส่วนหนึ่งที่เข้าร้านเรามาทันในวันนี้นะครับผมไหนขอเสียงให้คุณไอชื่นใจหน่อยหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที อ่า
โห คนเยอะก็ดีแล้วครับพอดีว่าผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ครับผม
คือ ผมจะขอแฟนแต่งงาน คือแฟนผมจะเป็นคนที่ สูงสูง ขาวขาวๆ เวลายิ้มก็แบบเหมือนแบบทำให้เวลาในโลกเนี้ยหยุดไปเลยครับ
โอ้ย คุณคุ้นไหม
แล้ว แล้วถ้าผมจะขอเขาแต่งงานเนี่ยทุกคนว่าเขาจะ say yes ไหมครับ
อะไรนะ
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ มีใครจะทำวางแผนการอะไรป่ะฮะ
อะอะไรนะครับ เอ่อเอ่อพี่ไอพี่ไอจะแต่งงานเหรอครับ
สวัสดีครับ ไอ้แก๊ปไอ้ฟอร์ดไม่โทร
มีแหวนหรือยัง
โอ้ยยังไม่มีแหวน
มีแหวนหรือยัง
เลยเตรียมเลย
มีแหวนหรือยัง เราก็ไม่มีเหมือนกันครับ
เออใช่ฮะ
แล้วพวกมึงจะช่วยกูได้เหรอ
โอ้โห บอกเลยนะว่า ประสบการณ์การขอแฟนแต่งงานของผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองนับดูนะ
ไหนไหน
หนึ่งสองสาม
ให้ยืมมือเลย
ห้าหกแปดเก้า เท่ากับ
ศู
ศูนย์
นย์
ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับ
ศูนย์
เออไม่รู้กูทำไม
ไม่ต้องย้ำ
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่เราต้องมีครั้งแรกไง
แรกต้องมีครั้งแรก
อ๋อใช่ครับ
เราก็ลองพวกผมได้ชิวๆใช่ปะ
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
คาราเมลคาปูชิโน่ add hazelnut syrup สองปั๊ม add caramel syrup หนึ่งปั๊ม add coffee jelly Java chip กับช็อกโกแลตกับคาราเมลซอส โทษทีของลูกโป่งเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะขออีกรอบอะไรนะ
ขอขอขอ เอาใหม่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 
คาราเมลซอสเอ็กซ์ อ่ะขออีกทีขออีกที
Take two
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่เมื่อกี้สั่งเมนูผิด
สั่งเมนูผิดอ๋อ
ผิด
อ๋อ
โอเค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 
เมนูผิด
เออ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ดีๆนะ
อ่ะ คาราเมลเฟปปูชิโน่ add hazelnut syrup สองปั๊ม add caramel syrup หนึ่งปั๊ม add coffee jelly Java chip กับช็อกโกแลตคาราเมลซอส extra วิปดีคราฟแกนเดถูกปะ โอ้ถูก โอ้มือสั่นเลยเอ้ยเอ้ยน้ำหกหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้กรีนซีรีส์จบไปตั้งนานแล้วมึงยังจำแบบ ไอ้คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเมนูจาวาชิปอะไรนะขออีกทีนะ
เออ
พอแล้วพี่พอแล้ว เดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
เออ
มึงเก่งนะเนี่ย
พวกมึงก็แซวเพื่อนไอ้กินมึงมาก็ดีละ
เฮ้ยเอาเมื่อกี้มา
คือกูว่ามึงน่าจะช่วยกูได้มากกว่าคนพวกเนี้ย
โอ้
ช่วยอะไรครับพี่
คือ กูอยากขอแฟนแต่งงาน
ไอ้ปิงเหรอเอ้ยไอ้ไหนอะเหรอ
ปั่นมาก
ครับ เออ
ไม่ใช่ว่าพี่ขอไปแล้วเหรอในตอนพิเศษที่ลงไปอ่ะ
โอ้ย มึงหลุดชื่อมาขนาดนี้แล้ว ก็ให้เขาขอไปเถอะมึงเป็นแอเรียแปดหกไง ฮะ
กูเล่น
เออว่ะใช่ใช่พูดมีเหตุผล
คือมันก็เล่น เออก็ ตอนนั้นก็ได้แค่ขอไง แต่ตอนเนี้ยพวกมึงรู้ป่ะว่าผู้ชายอ่ะแต่งงานกันได้แล้วเว้ย เพราะว่าเขามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับ
เฮ้ยงานงานแต่งมึงอะชวนพวกกูว่ะ
ได้ดินั่นแหละกูก็เลย
ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้นี่เล่นกีตาร์ได้
โอเค เอาไว้นะ
แล้วก็ชอบกินน้ำอร่อยนะน้ำอร่อยในงานอ่ะ
อ๋อ
เออใช่
เราเราหิวอีกแล้วนะ
เรา
เออนั่นแหละกูเลยว่าจะขอมันแต่งงานน่ะ
มุ่งก่อนเลย
เออ
ไหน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  ไหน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 ผู้ชายแต่งงานกัน คู่ไหนใช่คู่ที่จะชิปหรือเปล่า มาก่อนขอเยอะ
มีพร็อพเยอะซะด้วย
คู่ไหนคู่ไหน
นี่
เฮ้ย ไอ้น้องสะโพก
หลง
ไม่จริงไม่จริง
นี่ยังกับหมี แกไม่เลิกเป็นติ่งอีกเหรอวะฮะ
เป็นติ่งคาไม่ได้เป็นหวัดที่จะกินพาราแล้วหายอะ แล้วสรุปใครแต่งงานกันน่ะ พี่เหรอหรือว่าพี่หรือว่าพี่
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าพี่
ฮะผมโสด
โนจ้ะทางนี้จ้ะ
ฮะ
นู่นค่ะ
พี่ไอเหรอ แล้วแต่งกับใครอ่ะ
นี่น้ำว้า ยังไม่รู้อีกเหรอว่าจะแต่งกับใครอ่ะ
ไม่รู้ ใครอ่ะ
ทุกคน ขอโทษนะที่มาช้า คือกูตั้งปลุกเป็นเลขหกอะนะ แต่ว่ามันเป็นหกโมงเย็นนะ
หกโมงเย็นเอาอิ่มเลยงี้นอนเอาอิ่มเลย
แล้ว มึงมาได้ไงไหนไหน กูจะไปรับมึงก็ไม่ยอม
เอ้า กูว่า แงนแงนแงนมาไง สบายมากนะทุกวันนี้อากาศเย็นมาก นั่งมอเตอร์ไซค์คือฟิน รถก็ไม่ติดด้วย
ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ติดแต่มันอันตรายไงไหนขอดูหน่อยสิ
อะไร
อะไรปะเนี่ย เจอไหนหรือเปล่า
อย่ามาแตะอ่าง
ขอดูหน่อย
อย่า
ไหนโอเคนะ ขออะไร
ช่วยด้วยมันสิ่งนั้นมาก
เฮ้ย
เฮ้ยสิ่งนั้นที่พี่จะเอาเนี่ยสิ่ง
เธอ ถือของหนักไหม ไม่ช่วยเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่เป็นไร เราแบกดีทุกงานแหละ มันเป็นความสามารถพิเศษของสาววายอะ
อ๋อสาววายเหรอ
แล้ว เธอสองคนเป็นอะไรกันเหรอ
เป็นแฟนกัน
แล้ว รู้จักกันได้ไงเหรอเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากรู้อะ
รู้จักได้ไงหรอ ไม่สำคัญหรอก แต่ครั้งแรกที่เจอนะ โคตรน่ากลัว จริง
นี่ขนาดกลัวเนี่ย
เอ้า ก็กูเจอมึงครั้งแรกมึงก็ถามคำตอบครับ ในหัวคิดอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ยังดีนะ อย่างน้อยตอนนี้มึงก็ไม่เหมือนตอนนั้นแหละ ลืมได้ยังไงซ้อมมาแล้ว
มีคนพูดยังไงมีคนพูดยังไงเป็นคนพูดยังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นคนพูดยังไง
ฮะ
เมื่อก่อนพี่เป็นคนพูดน้อยใช่ไหม
อ๋อเมื่อก่อนมีไม่เอ้ยเมื่อก่อนไอ
เอ้ยไอไอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยเอ้ยคำถามนะพวกกูต้องยังจำเป็นอยู่ไหมตอนนี้
แป๊บหนึ่งใกล้ใกล้ใกล้คิวแล้วใกล้คิวแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคไม่รอละ
ก็เมื่อก่อนไอก็ไม่พูดเลยไอก็แบบอะไรของไอก็ไม่รู้เนี่ย อ่า ลืมเหมือนกัน อ๋อ มึงรู้ไหมว่ามึงอ่ะพูดมากแบบมากขึ้นจนคนอื่นเขารำคาญกันหมดแล้วเนี่ยรู้ตัวไหมแต่ว่าตอนเนี้ย มึงพูดเยอะแล้วใช่ไหม กูก็จะพูดเยอะเหมือนมึงด้วย เนาะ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 
Moment จังหวะนี้ต้องมีเพลงแล้วป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงเพลง
เพลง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 
เฮ้ยมีอยู่เพลงหนึ่งคนร้องโคตรหล่อ
เฮ้ย
music มา
ปั๊บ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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้คือตั้งใจผิดหรือว่าอะไร
อันนี้คือวางยากันเลย เอาใหม่ เพลงนี้ไหมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับอีเวนต์นี้มากคนร้องโคตรหล่อมีเสน่ห์มีสไตล์มาก music ป่ะ
เดี๋ยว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 หยุดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ใครอ่ะ
คุณจะเต้นเพลงนี้ไปไม่มีผมได้ครับ ไม่ถูกต้องนะครับคุณแจ๊บ ก็ใช่ไงไม่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณรู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอฮะ
ผมชอบฟังเพลงนี้มาก นักร้องโคตรหล่อ
ใช่ไหม
จำวิสิตพล
แต่ละทวิต
ถูกต้อง
โอ้โห
เต้นไหม
ไป music
Music
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดเพลงก่อนครับแป๊บนึงครับ
เมื่อกี้ พี่จะได้เต้นไหมเนี่ย
พี่เต้นจังหวะชาชาชาป่ะครับ
อะไร
ชาชาชา
ผมชอบมากเลยฮะจังหวะนี้ ชาชาชา
ไอเรนกูขอโทษนะ เฮ้ย อันนี้เขาโดนตบหรือเต้นบัลเล่ต์วะ
อ่ะลองนะลองนะ
เออ อะไรนะ คุณลองบ้างได้ปะ
ปุโย
มีไหมชาชาชาเราอ่ะ
ปุโย
นี่
ปุโย
ตามละเออ
ปุโย
เฮ้ย
ไม่มีไอได้ไงอ่ะถ้าจะแรงอ่ะ
เออ
เสียใจนะเว้ย
ไม่ยูเต้นได้เหรอ ไหนยูยูโชว์สิ
รอดู
โอเค music มา
จะเอาคนนี้เสียเท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มา กดไลค์จนมันชา ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง ผู้บ่าวที่หน้าจอ
ทุกคนสนุกกัน จนลืมไปว่าผมมาทำอะไร แต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมมีคนที่ช่วยผมได้อยู่ ทุกคนว่า ใครบ้างที่พอจะช่วยผมได้บ้าง เจ้าอะไรครับ ถูกต้องครับ เจ้าน่านครับ เจ้าน่านอยู่ไหมอ่ะ
ฮัลโหล อายาเลศ มีอะไรรีบๆพูดหน่อยนะเราอยู่ในงานที่น่านอ่ะ
เจ้าน่าน คือ ผมจะขอแฟนแต่งงานนะครับ
ฮะ ไอ เจ้าเด็กไหนนั่นน่ะนะ ไอเอาดีๆ ทั้งซุ่มซ่าม ดูเวลาก็ไม่ค่อยเป็นแถมยังกินร้านกินผลาญอีกนะ ไอรู้หรือเปล่าว่ามาบ้านเราที่น่านคราวที่แล้วอ่ะเอาซะครัวเราโล่งไปหมดเลย คนอะไรก็ไม่รู้ข้าวสารดิบยังกินเลยอะไอ ไม่รู้แหละถ้าไอแต่งงานกับคนแบบนี้เราไม่ไปงานไอแน่นอน
เอ้า นี่ เจ้าน่านงดน้ำตาอีกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นความในใจของเจ้าน่านแหละเนาะ
ฮัลโหลหลานเราจะแต่งงาน เตรียมสินสอดให้พร้อมนะเอาให้ไม่ขายหน้า แล้วก็ยังไม่พอแหวนประจำตระกูลน่ะเลือกวงที่ใหญ่ที่สุด งานน่ะจัดอยู่ที่กรุงเทพเอาให้อีป้าข้างบ้านที่น่านมองเห็นเลยนะ
เฮ้ย เจ้าน่านจะไม่มางานแต่งงานของเราจริงๆเหรอเนี่ย
ไหม ทำไมมาอยู่นี่ไม่บอกเลย
เออ ก็กูเห็นมึงสนุกอยู่อะ
แล้วอยู่กูไม่สนุกเหรอ ไม่ไม่เป็นไรงั้นกูกลับละ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ มึงงอนอะไรเนี่ย งั้นวันเสาร์ไปน่านกันไหม ได้ข่าวว่ามีรีสอร์ทเปิดใหม่อะ
ไม่
ทำไมอะ
ก็มึงไม่รักกูเหมือนเดิมแล้วอะ นี่ความรักเราถึงจุดอิ่มตัวแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวนะกูแค่ออกมาคุยโทรศัพท์แค่นี้เนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่นั้นไงแต่กูรู้สึกว่าสักพักแล้วว่ามึงอะไม่รักกู ได้ งั้นกูก็ไม่รักมึงเหมือนกัน
กูไม่รักมึงตอนไหนเนี่ยไหนอย่าบอกนะมึงงดน้ำตาลอีกคนนึงแล้วไปกลับเข้าร้านเดี๋ยวกูน้ำตาลกล่องเปล่ามึงเอง
เฮ้ย กูจะกลับบ้าน
นี่ มึงก็รู้ใช่ป่ะ ว่ากูไม่ชอบให้เดินหนีตอนทะเลาะกันน่ะ
ก็กูชอบอ่ะ เฮ้ย แต่ถ้ามึงอยากง้ออ่ะ มึงยังมีโอกาสนะ กูจะให้โอกาสมึงอีกสักสามวิแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวกูจะหลับตาโอเค โอเคกูหายงอนมึงเลย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ง้ออ่ะ หรือมันไม่รักจริงเหรอเฮ้ยนิสัยไม่ดีอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ยืดนะครับทุกคนยืดก่อนก่อนเต้นเราต้องยืดทุกคนอยู่แล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะมายืดซ้าย
พร้อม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 
โอเคมายืดยืดก่อนยืดก่อน
นะครับยืดซ้าย
เออ เออ
อ่ะขวาบ้างขวามา
โอเคทีนี้เดี๋ยวพวกยูอ่ะเต้นตามไอนะโอเคปะ
โอเค
ได้
มามามา
อ่ะจังหวะมานะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ทำอะไรกันน่ะ
ไม่ไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม
ก็เต้นตามอยู่นะ
โอ้โหนี่พวก you ไม่เคยเต้นกันเหรอเนี่ย พวก you พวก you ไหวไหมเนี่ย พวก you ดูไม่สนิทกับร่างกายตัวเองเลยอะ
มึงก็รู้ กูเป็น introvert
แต่ you สนิทกับพี่แก๊ปนะ
เฮ้ย ไอ้น้อง ความสัมพันธ์แบบ bromance แบบพรหมลิขิตอะเข้าใจป่ะ
พรพรมอะไรนะ
พรหมลิขิตอะ อ่ะ ไม่เชื่อพิสูจน์ให้เขาดูเพื่อรัก
จะไป
แปลกๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แปลกๆ moment อะไร
เออ เกือบลืมเลย
มาอีก
ซื้อมาให้ตามสัญญานะ ใจมาก
เดี๋ยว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  มึงเล่นกันแข็งมาก เดี๋ยวดูดูลูกพี่ไว้ดูพี่ฟอร์ดไว้ ดูแล้วจำนะ ว่าเขาเล่นยังไง เล่นแบบแบบไม่แข็งอะ ดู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 ไว้เลย
พี่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
จะทำอะไรอ่ะ
ได้เหรอวะ
ซื้อมาให้ตามสัญญาแล้วนะที่รัก ที่รัก เดี๋ยวแกะป้อนใส่ปาก
อะไร คุณภาพลักษณ์แฟนคลับเขานั่งดูกันหมดแล้วคุณอุ้ยต่อต่อไปต่อ
มันไม่น่ารักหรอกขา
โอ้ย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 
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไงล้อเล่น
มานี่เลย วันเนี้ยอยู่มาในฐานะอะไรหรอ
อะไร
เอ้าจีบเขาอยู่ไม่ใช่หรอ คนนั้นน่ะ
กูไม่ได้จีบไม่โทร
เอ้า แต่ ยูชอบเขามากไม่ใช่หรอ
แค่ชอบก็พออ่ะ ไม่ต้องเป็นมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไร
อยู่ให้ฉันรักก็พอเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจ ส่วนฉันจะเป็นอย่างไร ปล่อยเป็นเรื่องของฉันก็แล้วกัน น่ารักอ่ะ
น่ารักนะ
เมื่อกี้เห็นอะไรป่ะพี่
ใครอ่ะฉันเหรอ ฉันจะน่ารักได้ไงฉันก็เป็นแค่กล้วยอะ
เป็นกล้วยแล้วไง เรายังชอบเลย
เป็นไรอ่ะจีบเหรอ
ใช่ จีบ
เลยเหรอพี่
เดี๋ยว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 น้องชาย เอาดีๆนะ ซีรีส์จบแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเอานะ เดี๋ยวมันจะมีภาคสองเอานะ
Continue เหรอ
ไม่ได้เหรอวะ
ไม่มีอะไรอยากให้กินเฉย
ไม่
โอ้
หมดละ
ผ่านไปเก่ามันลุกลุก
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย ที่กูงอนมึงก่อนนะ มึงจะมาหงายการ์ดงอนกับกูไม่ได้ ได้ มึงอยากงอนกูมากใช่ไหม งั้นมึงงอนไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปช่วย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 
คุณลูกค้าคุณลูกค้า เอ้า เฮ้ยคุณแก๊ปครับ คุณแก๊ป
ผมไม่ใช่แคปครับ
ไอ้อีกทีอีกที
ผมไม่ใช่แก๊ปครับ
คุณเคยเข้าใกล้ความฝันมากเท่าไหน แต่สำหรับผม
มันอยู่อีกแค่หกร้อยเมตร
ไปไหนอ่ะ
โอ้
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยใครชนวะปวดหัวเลยวะ เฮ้ยเฮียโชกุน
อะไรไอ้ไอ้โชกุน
เฮียโชกุน ถ้าพี่ใหญ่ผมตัดใจอ่ะพี่จะทำอย่างนี้ รักอยู่กับผมผมได้ทำใจได้สักที
คุณจะเป็นโชกุน อุ้ย อุ้ย ใคร
อ๋ออ๋อนี่ที่มึงสั่ง คาราเมลคาปูชิโน่ add hazelnut syrup สองปั๊ม add caramel syrup หนึ่งปั๊ม add coffee jelly Java chip แล้วก็ช็อกโกแลตกับคาราเมล syrup extra with คาดีคาเฟ่กันเดชั่น ของมึงมา
กูไม่ได้สั่ง
ฮะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน
บทกูมันเขียนว่า
อ๋อบทเขียนอ๋อเออใช่
มึงกินเถอะขอร้อง
เอ้า
ชื่อยาวอ่ะ
เอ้า
เหมือนสิ่งนั้นมากอ่ะ โมเมนต์
เฮ้ย กอเปียนเอ็กซ์
แฮบัก
เดี๋ยวก่อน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 
แซมกูไม่ได้เต้นแบบนั้น
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป พรุ่งนี้กูต้องไปแข่งโคราอาร์ตอะกูตื่นเต้นว่ะทำไงดีวะ
กูไม่รู้
เอ้า อะไรอีกอะ
มึงก็รู้ใช่ปะ ว่ากูไม่ชอบให้เดินหนีตอนทะเลาะกัน
ขอโทษ น่ารัก แต่กูอยากให้มึงรักกู ไหม
สอเปียนเอ็ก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 
อะไรเนี่ย
เอาละใครก็สั่ง
สอเปียนเอ็ก
เขาปวด โคตรอยู่ แต่ละมือแต่ละเด
ทุกคนอยู่ในความสงบ
เราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตำรวจอ่ะ
อ๋อ
ของสุดเลยตอนเนี้ย
ตรวจตำรวจก่อนเลยตอนนี้
อันนี้ปืนยี่ห้ออะไรฮะทำไมมัน
เก้ามม
นายขออีกทีได้ไหม
ดำด้านดำด้าน
ดำด้านด้วย
ทางเราได้รับแจ้งมา ว่าที่ร้านแห่งนี้ มันเล่นมีแต่คนแปลกๆ หยุด เราจึงต้องการตรวจสอบลูกค้าทุกท่าน ไม่กลัวกันเลย นะ ยืนเรียงกันแบบนี้ เดี๋ยวกูก็ยิงทิ้งแบบทิกแท็กโจ๊ะทักเททึกทักเฮ้ยติ๊กติ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจมุกเยอะเหมือนกันนะตำรวจใช้ได้
ดูชุดหน่อย
ทำไม
แต่งโคตรนานเลย
กลัวกลัวหน่อยเพื่อนกลัวหน่อย
กลัวกลัวหน่อยนะ
กลัวหน่อยกลัวหน่อย
กลัวด้วย เฮ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจ
เฮ้ย แกเป็นใคร
กูไอ กูตกใจอ่ะกูเลยรีบกลับเข้าร่างกู แล้วมึงอะใคร
กูเป็ดเหลือง
ใครเนี่ย
ฉันไหนไง
ฮะ
ฉันไหนไงครับ
ตกใจหมดเลย มึงรู้ปะเนี่ยถ้ากูเสียงไปอ่ะกูอยู่ยังไง
เอ้า เอ้าแล้วจะอยู่ยังไง
ก็ อยู่ไม่ได้ไง
ก็ไม่ต้องอยู่
เจอกัน
ไม่ได้
ก็นั่นแหละกูว่าไม่อยากเสียมึงไปไง งั้น เรามาทำสิ่งนั้นกันไหม
อะไรมันสิ่งนั้น จะทำอะไร
แต่งงาน
ฮะ
แต่งงานกันไหม
แน่แน่ ใครจะแต่งงานเฮ้ย Happy birthday
คุณตำรวจครับมีคนจะแต่งงานครับ
เขาขอแต่งงาน
โทษครับโทษครับ
โอเค
ต่อต่อต่อเลยครับ
เออก็นั่นแหละ แต่งงานกันไหม
แล้วคือ เธอ ขอดื้อๆแบบนี้เลย
ก็ไม่ได้ขอดื้อๆนะขอดี
แล้ว เธอจะมาขอเราอย่างเงี้ยเธอมีสินสอดอะไรให้เราบ้างไหม
ๆอืม
ไม่ต้องการสนามบาส
ก็ มี อาหารครบสามมื้อ หรือจะสี่มื้อก็ได้ แล้วก็ที่ดิน
เท่าไหร่
ก็หนี้สิน
อะไรนี่สินไม่เอา
ล้อเล่น ก็ให้ได้ทุกอย่างแหละ แต่งงานไหม
ยังไงดีอ่ะ อ่าตามใจมาเมียแต่งแต่งแต่ง
งั้นพวกเราฉลอง
เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มากดไลค์จนมือชา ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มอง แล้วละลายต้องจีบยังไง
ทำไม
ถึงจะได้ครอง วูบวาบที่หน้าท้อง
เข้าไหมเข้าไหม
โอ้ยตาหักลาย
เอา
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อยากพวกเราอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ยังไม่จบนะครับ ยังมีต่อ
อยากได้ต้องจองอยากลองต้องเจอเธอนั้นเธอเธอนั้น
ฉันจะ